นี่มันเอเลี่ยนหรือว่าอะไรเนี่ย รีบมาดูไวๆ จะได้ช่วยก้อยคิด พบสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ดูคล้ายคลึงกับเอเลี่ยนในสนามหญ้า ที่บ้านใน SAN JOSE ของหญิงชาว CALIFORNIA รายหนึ่ง เธอต้องงง ตะลึง อึ้งกิมกี่ กับเจ้าตัวประหลาดเนี้ยเป็นอย่างมาก เมื่อหาคำตอบไม่ได้ เธอก็เลยโพสต์ภาพออนไลน์เพื่อถามชาวเน็ตว่า ประทานโทษค่ะ ไอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ไม่บอกก็รู้ว่าชาวเน็ตจะตื่นตระหนกไปตามๆกันขนาดไหน บางคนก็บอกว่ามันคือเอเลี่ยนไงครับน้อง บางคนก็บอกว่ามันเป็นตัวอ่อนของสัตว์อะไรสักอย่าง อาจจะเป็นกวาง วัว หรือแมวสฟิงซ์ที่ถูกกินไปครึ่งตัวมั้งเนาะ Gianna Peponis สาวรายนี้เชื่อหมดใจว่าเจ้าตัวนี้น่ะ มันก็คือเอเลี่ยนที่มุ่งร้ายต่อชีวิตของเธอ ในขณะที่หลายคนคิดว่าเธอติงต๊อง สติเสื่อม หรือแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจ คุณล่ะคะ คิดว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรกันแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะ